หอย
สวัสดีจ้ะ
หล่อในขนาดนี้ก็ไม่รู้
สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้
เขาแล้วน้องกลัวเขาแล้ว
จ้ะ
ไป ไปกลับ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับก็ได้มั้ง
เอ้าติดลมก็แล้วนะ
เออ ไอ้ผมเป็นไร คุณเป็นไรเหรอจ๊ะ
วู้ ตกใจ
โดดเดี่ยวจังเลย ไม่มีใครคุยด้วยเลย
มึงเป็นไร
เหมือน
ทำอะไรอ่ะ
เหมือนห้องน้ำทั้งหมดนั้นน่ะมีกูเข้าอยู่คนเดียวอะไรกัน
อุ้ย
ความรู้สึกกูโดดเดี่ยวมาก
มึงเข้าไปเคลียร์ดิ
จะหนีอะไรกันครับ
ตกใจค่ะตกใจเฉยค่ะเสียงดัง
ผม ไม่ใช่ครับผมจะร้องเกี้ยวครับ
โอ้โหร้องเกี้ยว
ผมอยากจะร้องชมคุณใครสักคนนึงอะ
จะร้องเกี้ยว
พอดีว่าคุณอะมาถึงนี่เลยมานี่มานี่มานี่
ค่ะ ค่ะว่าไงคะคุณจะร้องอะไรเหรอคะ
เอออยากจะทราบชื่อ
ค่ะ
อยากทราบชื่อน่ารัก
ชื่อฉันน่ะเหรอคะ ชื่อว่าสวนค่ะ
สวน
ใช่ค่ะ
สวนนี่เป็นชื่อย่อไง
ใช่ค่ะ
ชื่อย่อตัวอักษรย่อไง
อืมสวน
สวนสุวนันท์
สวนค่ะ
ตัว
สวน สวน
สวน มึงไม่มีอย่างอื่นเลยมึงสวนธรรมดา
ใช่ค่ะ
แล้วมึงจะเป็นอักษรทำส้นตีนอะไรเนี่ย
ก็อธิบายฟังไงคะ
ไม่ต้องมึงคราวหลังก็บอกสวนสวนจ๋า
ค่ะ ค่ะว่าไงคะ
นี่สวนสวนน่ะเป็นคนสวยนะรู้เปล่า
จริงเหรอ
เราอะชื่อผง เรา
ค่ะ
เราไม่ใช่คนรูปร่างดีอะไรแล้วแต่เรารอ เราอยากจะมีแฟนสักคนหนึ่งอะ
มีแฟน
เออถ้าเกิดเราพูดอะไรไปเนี่ยสวนอย่าโกรธเรานะ
อุ้ยไม่ก่อนเลยค่ะไม่ก่อนเลยค่ะ
ตามคนนั้นให้เราทีเจ้ เผอิญว่าเราเห็นเธอเป็นทางผ่านซะแล้ว
รูปร่างดีๆมันก็ไม่ชอบเนาะ
โอ้โหนี่ดีใช่ไหม
ดี
ดีจอกที่มึงอะ
ไปไปสิ เออกูรู้แล้ว ยืนนมแป้นอยู่ได้ หายอีเจี๊ยบหายอะไรของมึงอะ สวัสดีค่ะ
ถึงจะนมแบนแต่ก็มีอีกหลายลูกให้ผมบีบนะครับ
อยากบีบลูกไหนก็บีบเลยค่ะ
ผมนั้นร้อนเหลือเกิน
ถอนเลยค่ะ
อากาศมันร้อนละอุนะ
เออถอด
ถอนเลย
ใส่ไม่ดูเลยนะ
โอ้โหจะดูดีในขนาดนี้โอ้โห โอ้โหอุบาตา
คุณชื่ออะไรมีอักษรย่อแบบอีกคนนั้นเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นะ
ไม่มีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อแกบค่ะ
เออปะปึ๊บ
ทำไมคะ
เขาหลังชื่อรถขยะแม่มเลยทั้งนั้นก็
แกบสีค่ะ
แกบสี
ค่ะ
แกบสีด้วย
ค่ะ
แกบลงสี
ค่ะ แล้วแต่มึงจะคิดเลยค่ะ
เอาละ แกบ
ว่าไงคะ
เอางี้นะเรา
เอาอะไรเอ่ย
เราชื่อผง
ชื่อผม
เราแอบชอบแกบ
อุ้
เราจะร้องชมแกบ
ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วแกบ
ตื่นเต้น ไม่เคยมีผัวตื่นเต้นนะ วันนี้มีผัวแล้ว
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากตอนแรกจะเสียวท้องน้อยหน่อยหนึ่ง
อ๋ออะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวพี่ขับรถลงสะพานไง
อ๋อขับรถลงสะพาน
อ๋อ
Yes sir
พูดอะไร
ฟังนะ
ค่ะมึงร้องเลยค่ะ
เออ แกเป็นไงโอ้แก โอ้โหแม่งเอ้ยติดตากูเลยคนนี้
อายน้อยๆหน่อย
อะไรค่ะอายค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้นอนละเมอฝันร้ายอีก เดี๋ยว
เดี๋ยวคนก็พูดไป
เดี๋ยวต่อยหมอนข้างอีกกู เออ จะพิษสะดู เลือนลาง แม่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่กว่าเด็กกำลังพอเหมาะพอเหมาะ
อุ้ยพูดอะไรเนี่ย
เหมือนหลอนตาลที่เขาเฉาะทั้งหน้าเจาะออเจีย
โอ้
หน้า แม่ยาว เหมือนดังเกีย ช่างงามนะ เป็นหนักเงอโอ้โห
โอ้
อีแกอีบรรลัยใจ
แก
อีแก
พี่แก
อีกแล้วเหรอ
กูจะเลิกกูจะเลิกกินเต้าส่วน
ทิชชู่
อีกอะไรก็มา อากาศก็ไม่ใช่หนาวหนาว
แก เอาทิชชู่ให้แกบหน่อย
โอ้เอามาทั้งโรงงานเลยทั้งนั้นน่ะ เอามาทั้งม้วนเลย
ไปชมต่อ
แก แกไปยืนฝั่งโน้นเดี๋ยวพี่ลองทุ่มฝั่งนี้
เนาะ
มึงจะไปแกไปไปยืนฝั่งโน้นกูอยู่ฝั่งนี้
เร็วๆไปมึงจะไป
โอ้แล้วมือไหนเช็ด
แกบ
โอ้ยกูกำลังจะชมมึงสวยๆแท้ๆ
ทำดีๆหน่อยอายเขา
ค่ะค่ะอายค่ะอาย
คืนนี้จะให้กูหลับฝันดีท่าหน่อยก็ไม่ได้เอา เอายืนเฉยๆไม่ต้องลำไม่ต้องร้องไม่ต้องยื่นมือยื่นไม้ ซื้อเกาอย่างเดียวอย่าเอาออกมา
พร้อมเช็ดพร้อมเช็ด
ต้องต่อค่ะ
ช่างงามนักเป็นหนักเงอนะ
บ้า
จะดูจมูก แม่กระโดงเมื่อจอมปวกช่างสวยสะดวกงามเสด็จคอแม่ยาวเหมือนดังเป็ด ช่างงามนักเป็นหนักเงอนะ
อะไรเนี่ย
จะดูปาก ปาก
ปากปาก
แม่ก็บาง มันลางหมู
ตกใจ
จะดูฟัน
ค่ะ
แม่ก็เหลืองอลาม เหลืองเป็นธรรมชาติ เหลืองโดยไม่ต้องเลี่ยม เหลืองอย่างนี้เขาเรียกเหลืองขี้ฟัน
อะไรของมึงไอ้จิ๊บหายตั้งแต่ต้นจนจบกูยังไม่สวยเลย
ที่คิตตี้กูเหรอ
อ่า
อ่า ขอโทษกูยัง
ทำไมอ่ะ
กราบคิตตี้กู
กูขอโทษ
เออเออให้กราบคิตตี้ด้วยกู